ประกอบชุดหม้อน้ำหล่อเย็นครับ
สอบเดียวนะ มันมีทำได้ ใช่ไหมชด ชด สอบเดียวนะคู่
อื มสอบ
สอบคู่ ใช่เนี่ย
มึงไม่จับเลยไอ้เหี้ย
อะไรชดก็ได้อยู่สองข้างไง
อยู่เป็นผู้ช่วยมันเหรอพี่
อยู่เป็นผู้ช่วย
ไม่พี่
มันไม่มีคู่ได้ไง
ไม่อยู่หรอก
อ๋อมันสอบเป็นคู่ใช่ไหม เออ เราอยู่เหมือนกันเลยเชียบโอ้ยถอดแม่งลูกเดียว
ถอดแม่งลูกเดียว
ยังไม่จับเลย มันจะหอยมึงไหม
เดี๋ยวให้มันนั่นอยู่ เดี๋ยวนะเนี่ย
ยังหลุดไปแล้วเลยว่ะ
มันล็อกคอไว้
ต้องหมุนที่ด้านหรือเปล่า
ลมออก แล้วมือก็เข้าไปข้างใน
มันสูงนะ มันเบี้ยวอยู่เลยวะ มันต้องเอาไอ้นั่นมาแยงอะ มันต้องทำไง เอา มัน
เอาแสงใส่พัดลม
บอกครับ แอร์ครับแรง
เย็นเจี๊ยบ
แผงแอร์ครับ
มอบปฏิบัติ มานั่ง
ไหนต่อเนี่ย
ก็ต้องเอาเราลงได้
ตัวคู่หายคู่หายตัวไล่เคียวได้
เอาลงล่างเลย มีช่องไหม
หวานเจี๊ยบ
หม้อน้ำครับฝาแรงดัน พัดลม
ฮัลโหล
มาหนัก
หม้อน้ำ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไฟแรงดันเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าหม้อน้ำเลย
หม้อน้ำมีฝาแตก ฝา ก็บอกว่าเลย
ยินหยางมันไม่ได้
ซึ่งบอก
บอกวิธีอ่ะ
หม้อน้ำฝาแรงดัน แล้วพัดลม พัดลม แล้วก็อะไรนะ หมอที่เอานะ
คอมเอฮะเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเอเรา
คอมแอร์นี่แบบ
แหลม
ฮะ
มึงก็
อยู่ข้างหน้า
เรียกว่าแรมแอร์ก็ได้
แบบ
อืมแพ้ให้ก็ได้
บอกมันใส่คูลเลอร์แล้วไงใส่ ถอดอะไรอีกเนี่ย
คุยเล่ ฟูเล่
พูดเล่ พูดเล่อะไร
ฟูเล่ประมาณ
จัดไป
เรื่องนั้น ผมไม่สนใจไม่อยากเสียเวลา งานที่เลย
ถอดเครื่องนี้มา
คนขาดไป
งานจะปอดมีที่ดาวจังหวะ วางแว่นไปเลย
กูก็แว่นไปแต่กู เอาท่อดังมาเลย ไปเดินออก
พัน
พัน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 
ต้องถาม
ต้องถามไอ้ของแกนู่น
อ๋อสาวเตี้ย
ระเบิดเลยล่ะระเบิดลงอ่ะ ถึงก็ล่องกูเลย อยู่ตรงไหนวะ
หนองรอด
ฮะ
หนองรอด
อ๋อรู้ แล้วหอเก่าแก
หนองรอดใกล้ๆ
อยู่หอเดียวกัน
ใกล้ๆกันเลยเดินไป
อ๋อใหญ่ตอนเรียนที่โรงเรียนหอทุกวันดูทรงเนี่ยไม่นอนห้องตัวเองแล้วเรียนดูทรง
ที่
แล้วมึงถอดไปไหนมา
แกออกลาออกเลย
ไม่ลาออกออกเฉย
แบบชื่อก็ยังอยู่ในระบบนู่นนะ
แต่จะอยู่มันไม่รู้ว่าเขาตัดออก
ตอนแรกเขาตัดออก
ตัวสองเนี่ย
ไม่มาเรียน
อ๋อไม่ใช่
ส่งถึงบ้าน
ช่วงถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
กูดีแล้วกูไม่ใจเลย
เอาฟัง
มาถึงเองได้ไม่ได้ทำเครื่องนั่น โควต้า
ทำยากเลยที่แกทำ
ใช่หลายอย่าง แม่ตั้ง หกสูบสูบละ4 วา
นี่คืออะไรปั๊มน้ำ เซ็นเซอร์ปั๊มน้ำไป
เคยตั้งเว้ยแต่จำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
ไม่
ควรเปลี่ยนนะครับ ไม่ไหวแล้ว
เหี้ยไม่
ตั้งเซต ตั้งเซตไม่โคตร
นั่นเลย ชั่วโมงอะชั่วโมงอะ ตั้งเครื่องหกสูบอะ เคยตั้งเข้ากันเนาะ
นี่เราชุดนี้
แล้วตอนที่ผ่านมามันบอก
สองนี่
วันชน
อันนี้กูนำแรก
แล้วยกเสือสูบซิดออกไม่ใช่คนยก ไม่มีคนนะยกไม่รู้กี่ร้อยโล
นี่
หวานเจี๊ยบ
กูลองเนี่ย น่าจะใช่ไหม
บอกไปยกเสือสูบยก
มึงยิบไหนมา
ตัวสาม
ยินเลยไหม
สามตัวสี่ตัวนอก
โคตร
ไม่เคยยกอะไรหนักขนาดนั้น
พุ่งไม่ตรงพุ่งมันไหนใช่
เออแล้วแกขึ้นไปทาง
ไม่ตรงหรือวะ
นี่แล้วแกไป
ไม่ตรง
ไม่ตรง
เลี้ยวหรือว่าแกตรงไปเลย
เออตรงแล้ว
แยกโดนสาม ไม่ถ้าจะสอบ ที่ถ้าไปรถเครื่อง
แม่งยิ่งถ่ายภาพชัดแบบ 4K อะแม่ง
บ้านพ่อก็มี
แบตแม่งยิงม้วนไปไอ้เหี้ย ก็จะปวด
แล้วก็มีทางลัด
เอา 4K แทนให้เลย
เข้าไปเนี่ย
หันนี่
เข้ารู้อยู่ทางนั้นไปบ่อย
เอา หันนี่ทุบเอา
แต่ว่าไม่ไปไม่ได้นะไอ้เนี่ยแม่งโดนแล้ว
เอานั่นแหละ ไม่ใช่
อันนั้นอ่ะทีนั้นอ่ะโดนโอ้ถามมัน
ลึก เอานั่นแหละดัง
ไปแต่
อีก
ก็ถ้าด่านมา
เดี๋ยวมันจะขาด
แรกง่ายอยู่
นี่
หลายกุ้ง
เวลามึงหันใช่ไหม
อืม
มึงหันมานี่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 
อ๋อ อันนี้นี่นี่
ก็ถ้า โดนด่านลึกแล้วก็แม่ง
หันแบบรูปดาวอ่ะตรง
ได้ได้
แต่ว่าตรงมันขาม
แล้วก็เขา
ขามเรียง
ทางไหนเส้นไหน
มันแน่น
เออ
เนี่ย
ปีนะตรงนั้นนะปีก่อนแม่งดักแถวนั้นโคตร เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนี่เรามาดักเข้า แยกคลอง โดนเคาะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรวะ วิ่งกันกินแล้วเนาะหนีตำรวจ ไม่เคยโดนตำรวจดักที เพื่อนผมไป ทีแรกก็เอาเลย แต่ไม่ใช่รถมันแบบรถสาวหรอก รถน้องออกไปเกมเนาะรั่วเลย เหี้ย แล้วแม่งอ้างมานะโทษนู่นโทษนี่ทั่วเลยเหี้ย การโทรมาฟ้องยายเหี้ยเอิร์ธเนาะ ว่าเอิร์ธให้ไปรับเมียเนาะรั่วเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเอิร์ธเป็นคนโดนด่าเฉย ที่ไม่ได้ขับไปเองอะ
เอาหัน บีมกับมือมึงใหญ่
มือใหญ่
ตัวนี้ต้องอันแน่น
เดี๋ยวเข้ามา เขาลงนี้เลย โอ้โห
อันนี้เลยพี่เห็นแล้ว คนนี้ตัดออกมา
เห็นไหมเนี่ย
ได้ครับเลย ขึ้นมา อยู่
สองแม่งเลย
เออ คือ
เอาดูนี่ตรงดู
ถ้าพี่เด่นขอให้ครบ มีพี่ทักแบบนี้ไม่ใช่
ตรงอย่างนะตรงละใส่เลย
ทักทายด้วย ทักทายอย่างไม่ออก
เย็บหาก็ได้ถ้าว่าไม่ตรง
พี่ทักทายว่ารักนะคะทุกคน
เฮ้ยยกลง
ทางเราขโมย
เออ
ทำคอนเทนต์
อืมจริงอ่ะ
อันนี้ของจริง ถ้าพี่เห็นพี่คอนเทนต์นี่
ไปโลเนี่ย
พอเป็นไหม
แป๊บเดียว
แล้วกูอะไรใคร
มันยากเลยยากมามึง
ใช่แล้ว ล่อแม่งก็ล่อคนละสีละ
เอาดิ
โชคก็โชคคนละสีละ
ลง ลุก
ไอ้โชคไปตรงนี้อ่ะ อุ้ย
มานี่อันนี้
อันนี้ ที่ว่าไอ้เหี้ยโคตรเหนือหัวที่ว่าตัวใหม่
มึงรู้หน่อยนะ ไอ้มันจะยกนะ
แม่งเซียนอ่ะ
ไม่รู้
2-2-1เนาะ
ล็อกเป้า
เดี๋ยวมา ยกแรงแดงแบบนี้
รถตำรวจมาเนี่ยสีแดงแดงแป๊ดเลย
ขึ้นนะ
หนึ่งก้อน
ยกลงยกลง
สีแม่งโคตรแดง
ไม่ แค่เรายกตรง
จากแม่ปากกา
ตรงนั้นเนี่ยเออ
เรียบร้อยโดนดัก
โคตรเสี่ยง
มีเบิ้ลด้วย อืมขับหนีแบบชิวๆไม่ต้องรีบด้วย
เอออยู่ <laughs> ข้างๆ บีบแต่กดดันเฉยเลย มันกดดันดิเนี่ยเราจะไปกลัวไปแล้วก็ว่าเนาะ เห็นหนูโยกซ้ายโยกขวาแล้วตัดหน้าเราผมอ่ะ กล้าแบบไฟแดงว่อมดีแล้วรถ10 ล้อต่ำ ตำรวจแซงตำรวจไปไม่ได้ด้วย10 ล้อกำลังผ่านพอดีเมื่อกี้น่ะ
อืม
เห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวดูดิ
อืม
เอ๊ะหรือว่ามันเลี้ยวไปทางนู้นเนี่ย
เฮ้ยขอทับอุ้ยเฮียกันนี่ต้องท่องไว้ก่อน
นี่ ต่อเลย
บ่มีตังค์โอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่ตังค์
เรียบร้อยเกม
ไอ้ใครตอบฟิวอ่ะ
ไม่ยาก
ไม่ทำอะไรค่า
ถ้ามันล็อก
เหงาไอ้เหี้ย
จะตาย
ว่าบางออก
แบบที่ขาด
โอ้ยจะเป็นวะ
ตอนออกพรรษาก็ไม่ได้
ไม่ได้รู้ยังไง
กัน มันได้พูดอะไรไหม
ไม่ดูอ่ะ
ระเบิดฟุตบอลบ้าน
เดี๋ยว ได้พูดอะไรไหมตอนถอดปั๊ม ไม่ปั๊มน้ำอ่ะ แล้วเช็คยังไงวะ
ไปเห็นอยู่แต่ว่ามันเป็นลูกจัมโบ้
ฮะ
ไม่ลูกละ5 บาท
ตอนเช็คอ่ะ
ในบอลมันมีถุงมือ
ของไอ้ตัดดิอยู่ในถุง
เอาโทรศัพท์ใครถ่ายนี่
มึงเย็บมึงเย็บช่องสี่
มีใครมีแบตไหมล่ะ
เออมีแบบ
โทรศัพท์พี่เนี่ย
ตาดีถุงมือดิ
อยู่ในถุงมัน
โอ้มันไม่มีที่ไหน
ไอ้เหี้ยกดไม่ติดส้นตีน
บัว
มึงพี่จบมึงผู้ใหญ่เหรอ
นี่ ตูนติดนี้ตูนอะไร
ไปอยู่แล้วกูปล่อยแม่งทิ้งกว่ามันจะเลิกเรียนนี่เหี้ย4 โมง
เขาไปกินตอน5 โมง
ที่ไม่ไปยืน
บอกไม่อยากกินสู วันเริ่ม ไปวันพุธเลยไป
เออวันพุธเราเลิกดึกเนี่ย
วันพุธใช่ไหมวันพุธ
ให้จำลองมันปล่อยไปไม่เกิน5 โมง
เอามือ
ไอ้นักเปิดจะปีใหม่ตั้งหลายวัน10 กว่าวัน20 กว่าวัน
แม่อีกตั้ง30 กว่ามือ
สี่เนี่ยลืม
โดนรัก
เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวนี้เด็ก
ตอนถอดปั๊มอันนี้ออกมามันใช่ ถอดปั๊ม
มากูซื้อเค้กเลย
บอกอะไร
มาเป็นหมดมันกัน
แล้วมันยังไงวะ
มันก็ทักอ่ะ
มือหนังโรงงาน
แม่งนะ มึงไอ้เหี้ยที่แม่มึง
โรงงานเขาแจกเดือนละแพ็ค
บอกพ่อ
เดือนละแพ็ค
เราควรดูแลรักษาเครื่องมือทุกครั้งหลังการใช้งาน
แค่ทำคุยเลยเนี่ย
เช็ค ยาหล่อเย็นทุก20,000 กิโล
เราควรตรวจเช็คน้ำยาหล่อเย็นทุกๆ20,000 กิโล ครับ